เฮ้สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องของไม้นะคะ ก็วันนี้ไม้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ เพื่อนๆขอเรามาว่ารีวิว สกุชชี่คอลเลคชั่น นะคะเข้ามาดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ บลูเบอรี่ของแบรนด์พี่เฟกพี่เมย์นะคะ Toy Box Shop Deco May Shop นั่นเองนะคะ ก็จะนุ่ม slow กลิ่นหอมเบอร์รี่เบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นลายเส้น Toy Box Shop กับ Deco May Shop นั่นเองนะคะ สีก็อาจจะลอกนิดนึงนะ ลอกหลายที่ด้วยซ้ำไปค่ะ คือวันนี้ไม่ได้จับกล้องนะคะ เราใช้ตัวช่วย ไม่ใช่ใครมาช่วยเราถ่ายหรอกนะ เราถ่ายเองนี่แหละ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องด้วยก็ใช้อะไรก็ไม่รู้ ก็มาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ของไม่แท้นั่นเองนะ เป็นของไม่แท้นะ ของก๊อฟทำออกมาเหมือนของไอ้บลูมมากเลยนะ ก็มาดูของไอ้บลูมนั่นเองนะ นี่นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ของไอ้บลูมนะ นี่เลยนะ เนื้อมันก็ยังไงอะเนื้อเขาดีมาก และตำหนิก็จะมีแต่ตรงนี้นะ แพ็กเกจทั้งหมดก็อยู่นี่หมดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กล้องจะตกนะคะ เลยไม่ให้ดู นี่เลยนะ ก็ไปดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพีชนั่นเองนะ ขออนุญาตปรับกล้องลงก่อน แล้วก็ดันลงมาแล้วนะ นี่นะคะก็จะเป็นพีชนั่นเองนะ เนื้อจะแน่นนุ่มสโลนะ ตำหนิก็นี่เลยนะ แบบนี้ด้วยนะ ก็มาดูชิ้นต่อไปนะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเบรดอค่ะ ตำหนิก็จะมีแต่ตรงนี้นะ ก็อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนนะคะ ต้องขอประทานอภัยมากเลยนะ นุ่มสโลนะ นี่เลยนะคะ ก็มาดูชิ้นต่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ คือว่าของที่เรารีวิวไปแล้วนะคะ คอลเลกชันเราขออนุญาตมาวางข้างล่างนะคะ ก็จะมี ก็มาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ ไอติมโคนของพูริมารุนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็จะมีแตกๆ แตกๆนะคะ ก็จะสีรุ้งนั่นเองนะ กลิ่นหอมสับปะรดค่ะ สโลนะคะ ลายเส้นไม่มีนะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทของคาเฟ่ดีเอ็นนั่นเองนะคะ ก็จะมี2แบบ2สีนะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น ไส้ขนมไส้ธรรมดาแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ สอดไส้ วานิลานะ ไส้ครีม เฮ้ยไม่รู้อะ นี่นะคะลายเส้น อาจจะไม่ชัดนะ นี่นะคะลายเส้น นี่ก็จะเป็นแท็กนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น โดนัทเหมือนกันค่ะ เนื้อก็จะ สีแตกๆนะคะมีตำหนิ นุ่มสโลนะ ไส้ครีมนั่นเอง แท็กค่ะ ต่อชิ้นทองนะ ก็มาดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น บิงซูชวานั่นเองนะคะ นี่เลยนะ บิงซูชวานะ นุ่มสโลนะคะ ลายเส้นก็จะอยู่ตรงนี้นะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนี่นะคะ ลายเส้น นี่นะมันแตก นุ่มสโลนะ ก็ไปดูชิ้นต่อฮัลโหลก็มาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆเราขอบอกนะคะ คือแบตเตอรี่เราหมดนะคะ เราขออนุญาตไปชาร์จมาแล้วนะคะ ก็มาดูต่อเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นสโนวี่ไม่ใช่ชิ้นแรกนะ อันนี้ชิ้นต่อไปเลย นี่เลยนะนุ่มสโล ลายเส้น อูม ตำหนิ ตำหนิก็มีเยอะมากเลยนะ น้องเอาปากกาขีดตรงนี้ ก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือ อันนี้เลยนะคะเค้ก LED นั่นเองนะตำหนินี่เลย ตำหนิก็มีเยอะนะคะ นุ่มสโล สโลมากเลยนะ ก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ คัพเค้กคาปิค่ะ หรือคุกกี้คาปินะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ตำหนิก็คือแตกนะ ก็อาจจะได้ยินเสียงน้องเรานิดนึงนะ แท็กค่ะ นุ่มสโลนะ ชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นเท้าคาปีนะคะ เป็นของไม่แท้นะ ของเมื่อกี้ก็ของไม่แท้กัน ของกูดี้กูดนะ ตามอย่างนี้เลย ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นของไอบลูมนะ ปาวานมิลลี่นะ ตำหนินี่เลย คือตำหนิจะเยอะมาก คือลายเส้นไม่เห็นเลย เห็นแต่ตรงเนี้ย นี่นะก็ตำหนิ น้ำสโลนะ ชิ้นต่อไปนะคะเราขออนุญาตไม่แกะนะคะ เป็นพีของ 2015 นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น English bread ไม่แท้นะ ของก๊อปค่ะ นี่เลยนะ ตำหนิไม่ใช่ตำหนิเลยขาดเลยแหละ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี้เลย ถังนมกูดี้กูดนะ บอลเชนทอง แท็กสโลนะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นครีมพับคูม้า นุ่มสโลนะตำหนิก็มีตรงหู มีหลายที่เลยนะ ฮัลโหลก็มาดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็นแพนเค้ก นุ่มสโล ก็จะเป็นแท็กของเขานะ บอลเชนสีทอง จะเป็นแท็กนะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นถั่วนั่นเอง ถั่วหายไปไหน นี่นะ ก็ขาดครึ่งเลยนะ นุ่มสโลมากเลยนะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะ แฮมเบอร์เกอร์ก็จะมี สองแบบนะ มีแบบชิ้นใหญ่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าชิ้นใหญ่อยู่ไหน นี่ชิ้นใหญ่อยู่นี่นะ ก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อุ้ยตาย ขออนุญาตค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เขาเป็น mini bun ค่ะ หมวด mini bun กันนะคะ bun แมวค่ะ bun หมูนั่นเองนะ bun หน้าฟุ้งฟิงนะคะ จะมีเสียงอะไรรบกวนนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ก็ เป็น bun หน้าฟุ้งฟิง bun กูเดทามะ แล้วก็ bun หน้าจูบนะคะ แล้วก็ bun หน้าฟุ้งฟิง bun หน้าอิโมจินะคะ bun แพนด้าค่ะ นุ่มสโลนะ ก็อาจจะเร็วขึ้นนิดนึง เป็น บันเคลือบช็อกโกแลต บันหน้ายิ้ม แล้วก็ แค่นี้นะคะ ต่อไปก็เป็นโดนัทนั่นเองนะคะ เอ้ยโดนัทอันนี้ก็เอาไปแล้วนี่หว่า จะเป็นอันนี้เลยนะ ข้าวโพดปิ้งนะคะนี่เลย ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นผลไม้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นั่นเองนะ นุ่มสโลนะ ก็จะเป็นแอปเปิ้ล นุ่มสโลตำหนิ แอปเปิ้ล นุ่มสโลนะคะ ก็เสียงอาจจะ ลดลงไม่ต้องแรงขึ้นนะคะ พีชค่ะ ฟักทอง มะม่วง นี่ก็จะเป็นแท็กของเขานะ เป็นของไม่แท้ของกีกูดิกู ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นปังปอน อะไรอะ ปังปอนกุติธามานะ ขาดแล้วนะตอนนี้ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นแอปเปิลค่ะ ตำหนินะ นุ่มสโล ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทค่ะ หมดบันยังไม่หมดนะ เป็นโดนัทนะคะขาดครึ่ง โดนัท เขียวค่ะ โดนัทชมพูค่ะ โดนัทซอสราดค่ะ หรือมันเป็นแพนเค้กอะไรไม่รู้เหมือนกัน ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นปังแผ่นนั่นเอง ก็อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหากับพ่อเราอีก ก็จะเป็นนี่เลยนะ อะไรอ่ะเมื่อกี้เราก็ให้ดู ซาลาเปาไปนะคะ ก็มาดูโดนัทกันเลยค่ะ โดนัทนะ กล้วยค่ะ ปังปอนคาปิค่ะ แตงโมนะ แต่ที่เกียรติค่ะ หมวกคาร์บอยค่ะ ขวดนมค่ะ โลค่ะ ไอติมคูมะ ไอติมสอง ไอติมนะ เราเชนเงิน เห็ด เต่า ไข่ ทำเองค่ะ อันนี้เป็นของริลลี่นะ นี่นะคะที่มันขาดไป คัพเค้ก อันนี้มันเป็นส้มนะคะ แต่เราไปตัดของมันออก ก็จะเป็น อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลีลาคุมันเองนะคะ นุ่ม slow นิดเดียวนะคะตำหนิก็นี่เลย ชิ้นต่อไปนะคะเป็นวาฟเฟิลนั่นเองนะคะ วาฟเฟิลคิตตี้นะคะตำหนิก็โหดเลยค่ะ ไม่ต้องดูเลย ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ จัมโบ้ อะไรอะ อุ้ยมือชา รู้เมื่อกี้บีบไปแบบเนี้ยเจ็บมือเลย เป็นปังเมลอนนั่นเองนะคะ นุ่ม slow นะคะ เป็นของก๊อปนะเลียนแบบมาชัดๆ นุ่ม slow นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะ หรือกดติดตามนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ